เราอยากจะดึงเอกลักษณ์ของพื้นที่ที่มันเป็น original อยู่แล้ว มานำเสนอในรูปแบบใหม่ เพื่อนก็เหมือนพูดออกมาเล่นๆว่าถ้ามันเป็นแบบ new original ล่ะเป็นความใหม่ที่มันยังอยู่ในความ original อยู่อะค่ะเราเลยได้คำว่า newness ได้มีโอกาสร่วมงาน Bangkok Design Week มาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วอะค่ะ เราก็เลยเหมือนได้ทำการ survey มาแล้ว ว่าแบบในพื้นที่เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็มันมีอะไรที่ยังขาดหายอยู่ เพื่อกระจายความรู้เรื่องข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับพื้นที่ให้คนที่มาร่วมงานเขาเข้าใจมากขึ้น
เคยเดินงาน festive อะไรพวกนี้อยู่แล้ว way ปกติก็คือเขาจะแจก map ครับ แต่ประเด็นคือพอด้วย area มันใหญ่เนี่ย user บางคนก็จะเริ่มจากไปรษณีย์กลาง บางคนเริ่มจากเจริญกรุง ซึ่งจุดเริ่มต้นของแต่ละคนอ่ะผมมองว่ามันไม่ได้เหมือนกันเลย จริง ๆ แล้ว map ที่เป็นกระดาษครับมันก็ช่วยแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ได้สามารถที่จะแจกได้แบบทั่วทุกที่หรือทุกคน ล่าสุดผมก็ได้ไปเข้าไปทำงานในพื้นที่เนี่ยแหละครับ จะมีคนมาถามหา มี map ไหมคะ ตรงนี้ไปยังไง ตรงนี้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้ามันมีตัวนี้คอยให้ user กดดูได้ navigate ได้ แล้วก็มีลูกเล่นอะไรที่จะสามารถ ครับ ก็จะช่วย
อีกประเด็นหนึ่งที่ให้ความสำคัญกันมากๆ คืออยากให้คนเดิน เพราะว่าการที่เดินนะมันเหมือนแบบเขาได้ใช้เวลาในพื้นที่มากขึ้นดิมเลยรู้สึกว่าการที่มี Art Installation หรือแบบอาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะทำให้คนสนุกกับการ explore พื้นที่ต่างๆ ในกรุงเทพมากขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยพัฒนาพื้นที่ เพราะว่าพอคนมันเข้าถึงมากขึ้น พื้นที่ในจุดๆนั้นก็น่าจะค่อยๆเจริญมากขึ้น